Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.
สวัสดีครับ Bonk Bank Kawaii Academy Channel ครับผมตามสัญญาที่ให้แก่กันไว้นะครับ ก็ขอมารีวิวตัวใหม่นะครับ ที่ใหม่ล่าสัตว์แล้วล่ะนะมึงนะ แต่เต็งไงผมยังไม่ได้เลยให้ตายเหอะนะเปิดตู้ยังไม่ได้ครับ ก็คือม้าเฉียวเฉียวเฉียวนะครับ ดูแค่ภาพครับ ปี๊ดไม่ละเมิงนะครับเอ็กโคตรนะครับเอ็กโคตรน่ารักครับผมดำมาเลยนะครับ ก็เป็นหมาป่าเดียวดายหมาเฉียวหมาเฉียวอะไรก็ไม่รู้หมาเสียว <laughs> เอ้าไปดูคุณสมบัติหลังจากเธออัพครับ แต่ผมบอกนะผมยังอัพนี่ไม่เต็มเลยนะครับคงจะอยากอัพให้เต็มก่อนนะมันหาของไม่ได้เราไปต้องใส่อย่างอื่นก่อนไงมาดูคุณสมบัติครับ พลังโจมตีสุดยอดนะครับ ก็ถือว่ารุนแรงเกือบสุดเลยทีเดียวนะครับ พลังป้องกันได้อยู่ครับ ช่วยเหลือได้ครับ คือรวมๆแล้วโอเคนะครับ PK ได้นะ อะไรเนี่ย ถึงวันพระจันทร์เต็มดวงอีกแล้วนะครับ เป็น werewolf ละเมิงนะครับ เป็นแนวหน้านะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็โดดเด่นไปทางใดทางหนึ่งไปเลยนะครับ นี่ ก็คือมีค่า strength 5.5 ครับ แล้วก็ AGI 5.5 แต่ INT แทบไม่มีนะครับ ก็บอกได้เลยว่าเป็นสายตีเร็วแล้วก็เขาเรียกไง ตีเร็วแล้วก็อึดนะครับ แล้วก็อะไรวะ ตีติดคิอะไรประมาณนี้ โอเค เราไปดูครับ คุณสมบัติหลังอัพเต็มแล้วนะครับ ของ 3 ดาวนะ ปัจจุบันนี้ก็คือเลเวล90 นะจ๊ะ ของยังเต็มไม่หมดนะครับ แล้วก็บวก 4 ก็ strength เป็น 900 ก็เป็นเกือบพันนะครับ INT ก็ไม่เยอะนะครับ AGI นี่ก็พันกว่านะครับ ก็ถือว่ายังไม่เก่งมากนะครับ Max HP เนี่ยยังมีแค่ 20,000 22,000 ไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ ยังกะโหลกกะลาอยู่เลยนะครับ แล้วก็ P Attack เนี่ยเป็น 2,500 นะครับ ถามว่าแรงไหม ยังไม่แรงครับ M Attack เป็น 1,400 นะครับ แล้วก็ P Armor เป็น 305 ก็ไม่ได้มีเกราะหนามาก แต่ถ้าเทียบกับตัวที่เลเวลเท่ากันก็ถือว่าเกราะได้อยู่นะครับ M Resist 137 นะครับ P คิเกือบพันนะครับ ก็แสดงว่าตีติดคิบ่อยนะครับ แล้วก็ HP Recovery 1555 ก็ไม่เยอะครับ SP Recovery 200 กว่าก็แน่นอนพวกสาย P Attack เนี่ย มันจะไม่ค่อยมีเรื่อง HP SP Recovery เท่าไหร่นะครับ Dodge เนี่ยเป็น 25 ครับ ถือว่าเยอะนะครับ Dodge 25นะแล้วก็ค่าทะลุ Armor เป็น 28 แล้วก็ Life Steal 57 Life Steal ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ 57 นะครับ เอาล่ะ ไปดู skill ครับ หลังจากอัพเต็มแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้าง skill ของเธอมี 4 skill นะครับ ตอนนี้นะครับ ปลุกยังไม่ได้นะจ๊ะอ้าวผมขอไล่ skill ไปจาก ด้านล่างขึ้นด้านบนละกันนะครับเขี้ยวฉับพลันครับเขี้ยวฉับพลันเนี่ยม้าเฉียวปล่อยหอกไปด้านหน้า4ครั้งนะครับผมให้อยากให้นึกถึง skill ของฮองตงครับที่ยิงธนู3ดอกนะครับแบบเดียวกันเลยนะครับมันฟันไป4ครั้งชึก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 นะครับ ก็สร้าง P Attack ในแนวหน้านะครับก็คือ ให้ศัตรูด้านหน้าในขอบเขตนะครับหมายความว่ามันจะโดนทีเดียวหลายตัวนะครับนี่คือสิ่งที่แตกต่างกันนะครับระหว่าง skill 3ฉึกของฮองตงกับ4ฉึกของอันนี้นะครับ เอ๊ะใช่ป่าวะ ใช่4ครั้งต่อเนื่องเนี่ยใช่แล้วต่อเรื่องด้วยเฮียผิดอีกแล้วนะครับอันนี้ทุกช่วงเพิ่มความเสียหาย900จุดนะครับ ต่อมาเขี้ยวแกร่งครับเขี้ยวแกร่งนิยมหอกไปด้านหน้าในขอบเขตสร้างความเสียหาย P Attack พร้อมลด Armor อันนี้จะลด Armor ด้วยนะครับ ของศัตรูหลังเปลี่ยนร่างพุ่ง แต่ถ้ามันเป็นหลังเปลี่ยนร่างแล้วเนี่ยจะพุ่งไปหาศัตรูตัวที่ไกลที่สุดและทำการโจมตีสร้างความเสียหาย P Attack และติดมึน หมายถึงแปลงเป็นหมาจิ้งจอกไอหมาป่าแล้วนะ ค่าความเสียหายจะเพิ่มขึ้น 1,000 กับ 80 จุดครับ Armor จะลดลง 180 จุด Armor ลดลงเนี่ยตั้ง 180 จุดนะครับเพราะฉะนั้นมันบ่งบอกว่าอะไรคุณควรจะเอามันไปลงที่ไหน รู้ยังเอาไปตีบอสไงมึงนะครับ ผมเชื่อเลยครับตีบอสเนี่ย damage ทะลุทะลวงครับแน่นอนครับเนี่ยแล้วมันตีไวด้วยนะครับ ต่อมาดู วายุทลายครับม้าเฉียวให้กำลังเพื่อนในทีมเพิ่ม P คิให้กับเพื่อนทั้งทีมชั่วคราวนะครับก็คือเพิ่ม P คิให้กับเพื่อนทั้งทีมเลยนะเว้ย แล้วก็เพิ่ม critical อีก180จุดนะครับหมายความว่าเพื่อนทั้งทีมก็จะตีติดคีนั่นเองนะครับแล้วก็ใช้กรงเล็บ ถ้าสมมุติว่า เปลี่ยนร่างแล้วจะใช้กรงเล็บโจมตีศัตรูด้านหน้าในวงกว้างก็คือตีกลุ่มนั่นเองนะครับแต่อาจจะโดนไม่หมดถึงแนวหลังหรอกนะเพิ่มค่าความเสียหายในร่างหมาป่าขึ้นไปอีก990จุดหมายถึงว่าทุก damage ที่หมาป่าทำกับตอนที่มันยังไม่ได้แปลงร่างเนี่ยนะครับ มันต่างกัน990จุดเลยนะครับ โหดร้ายนะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าถ้ามันบวกจนเป็นส้มแล้วมันจะโหดมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมันจะโคตรโหดเลยทีเดียวเพราะดู ulti ของเธอกันดีกว่าครับตำนานหมาป่าครับ โหดสุดๆครับสำหรับ ulti ครับเขาบอกม้าเฉียวแปลงร่างเป็นหมาป่าผู้หิวโหยได้รับ HP สูงสุดเพิ่มเติมในขณะเดียวกัน ฟื้นฟูค่า HP สูงสุดไปอีก 50% หมายความว่า ก็จะได้ HP เพิ่มอีก 50% ตะกี้มัน 20,000 ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็น 30,000 เข้าใจนะโอเคนะครับแล้วก็พลังโจมตีกับความเร็วในการเคลื่อนไหวจะเพิ่มขึ้นหมายถึงว่าจะเร็วขึ้นแล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วไปเจอกับวายุทลายเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มเข้าไปอีกนะ อะไรเนี่ยเมื่ออยู่ในร่างหมาป่าจะลด SP ต่อเนื่องนะครับก็คล้ายๆกับว่ามันเป็น SP มันก็จะค่อยๆลดลงอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่า ใช้ ulti เนาะแต่ว่าจะเป็น ulti แบบเหมือนกับนับเวลาถอยหลังอะนะ ยิ่งอะไรเนี่ย SP ยิ่งสูงม้าเฉียวก็จะยิ่งค่าได้รับค่า P Attack สูงขึ้นนะครับก็คือตอนเปลี่ยนร่างใหม่ๆจะเก่งมากนะครับ กด ulti เองจะไม่ใช้ SP ภายใต้สถานะที่เป็นร่างคนถ้าถูกโจมตีทีเดียวจนถึงแก่ชีวิตจะสามารถกลายร่างเป็นหมาป่าผู้หิวโหยได้ก็คือพูดง่ายๆต่อให้คุณไม่กด ulti มันก็จะแปลงร่างเป็นหมาป่าอยู่แล้วนะครับในแต่ละ turn นั้นนะครับสมมุติว่าคุณไม่กด ulti มันก็แปลงร่างอยู่ดีนะครับแปลงร่างแล้วก็จะมีเลือดเพิ่มมาให้ 50% นะครับแล้วก็จะอยู่ในร่างหมาป่าตัวนั้นแหละนะครับ ถ้าตายก็คือแปลงร่างแล้วก็จะเสีย SP ทั้งหมดทุกครั้งที่ออกจากร่างออก ทุกครั้งที่ออกรบจะเปลี่ยนร่างได้มากสุด1ครั้งก็คือเปลี่ยนร่างได้ครั้งเดียวนะครับ ประมาณนี้ดูค่า HP สูงสุดเพิ่มขึ้น 1,800 จุดนะครับเพิ่มเติมอันนี้ หมายความว่ายังไงขออธิบายครับ มันก็จะเพิ่ม HP ให้คุณอ่ะ 1,800 จุดใช่ไหมไอตัวที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยนะครับคือ 50% ใช่ไหมครับแต่ว่า ไอ 1,800 เนี่ยยังไม่ได้รวมกับที่เพิ่มอีก 50% นะเว้ย คือมันต่างหากนะนี่เข้าใจนะครับว่าคือมันต่างหากนะครับแล้วก็ SP เต็มสามารถเพิ่มพลังโจมตีขึ้น 2,700 จุดก็คือบวกเข้าไปอีก 2,700 นะครับบวกนี้ 900 ก็คิดเอานะครับว่ามันโหดไม่โหดนะครับ เอาละนี่แหละครับม้าเฉียวนะครับ
任されよ。
ดูอย่างเงี้ย ตึ๊ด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 ผมกดให้ดู
本能が私を導く。
นี่น่ารักไหมล่ะนี่หมาป่า
死の覚悟、誰であろうと、この世界を
นี่อันนี้เครื่องหอกนะครับรถเกาะ
自然の力、
อันนี้คือฟันหอก4ครั้งครับ
自然の力、
อันนี้คือแปลงร่างเป็นหมาป่านะครับดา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 อ้าวพาไปลงดันให้ดูดีกว่านะครับ
任されよ。
ไปลงดันมันจะไปมันอะไร เอาเป็นดันไหนดีเหรอ ก็อยากให้เห็นดันตีหมู่หมู่แล้วกันนะนี่เท่าไหร่ โอเค ดันนี้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ขอเข้าไปลุยเลยครับ ก็จัดทีมผมขอจัด ก็คงอาจจะต้องจัดทีมที่ ไม่โหดมากเท่าไหร่อันนี้แล้วกัน
誇りのため。
เอาเผื่อไปด้วยให้มันลดช้าๆวิ่งช้าๆหน่อยนะครับ ม้าเฉียวมาครับ
任されよ。
ขอใช้แนวหน้า2ตัวนะครับแล้วก็ ตัวเพิ่มเลือดทั้งหลายครับ ไหนละจ๊ะพยาบาลโอเคครับผม
怪我で苦しむ者を助ける。
พอไหมแค่นี้พอไหม
それが私の仕事。
ผมเอากวนหินไปเร่งด้วยแล้วกันนะ กวนหินไปเร่งด้วย
テニスの魅力を。
ครับผม ทีนี้เรามาดูครับว่าม้าเฉียวเรา โหดไหมโหดจริงไหมนะครับแต่ว่าผมว่ามันยังบางอยู่เพราะว่ามันยังเป็นแค่ม่วงบวก4นะครับ ถ้ามันหนากว่านี้มันจะเจ๋งมากครับ อันนี้คือท่า skill ที่ปาหอกรวมนะครับแล้วก็ลดเกราะเห็นไหมครับ พอลดเกราะแล้วอะไรอะไรก็ดีขึ้นมาทันทีครับนี่ครับโจมตีแรงมากครับ 2,000 กว่านี่ถือว่าแรงแล้วนะครับสำหรับม่วงบวก4นะครับ ชอบ skill ลดเกราะมากเลยครับ อันนี้ ปึ๊บ ไอ้ค่าใบไม้นี่มันเพิ่มอะไรให้ทีมวะ เดี๋ยว ulti ผมใช้ wave สุดท้ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูว่าเลือดมันจะเพิ่มนะครับ ผมก็ลืมดูว่าถ้าใบไม้นี่มันอ๋อเหมือนกับมันเพิ่มไอ้นั่นให้เพื่อนไงเพิ่มไอพีคีเนี่ยครับกระโจนเข้าไปโจมตีตัวท้ายสุดครับแล้วดู damage นะครับ ตีเร็วมากเห็นไหมครับตะกี้เป็นท่าตี4ครั้งนะครับ เนี่ยครับ หน้าครอบครองครับอันนี้คือเขาตีตัวแรก เนี่ยครับเนี่ย damage รวมนะครับและนี่ตี4ครั้งครับโอ้โหเฮียจะตายกันหมดแล้วนะโอเคครับประมาณนี้ครับ ถามว่าครบเครื่องไหมครบเครื่องครับขาดอย่างเดียวนะครับขาดอย่างเดียวก็คือว่า HP น้อยครับ HP น้อยไปหน่อยนะครับตะกี้ก็เห็นว่า HP เพิ่มนะครับไอ้ท่าใบไม้คือเพิ่มคีให้กับเพื่อนๆนะครับเพิ่มพีคีให้กับเพื่อนๆ ก็เป็นตัวที่น่าเล่นอยู่เหมือนกันโอเคนะครับก็ผมก็ขอจบการรีวิวนะครับม้าเฉียวแค่เพียงเท่านี้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยนะจ๊ะโอเคครับผมใครยังไม่ได้ติดตามด้วยเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.